สวัสดีครับ พบกับโชติวินเทจ Facebook และคนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube นะครับ วันนี้จะพามาชม ตะเกียงนะครับที่ใช้น้ำมันก๊าซในอีกหนึ่งรูปแบบนะครับ ซึ่ง สองตัวนี้นะครับ ถ้าเป็น บ้านเรานะครับ ในไทยเขาจะเรียกว่าตะเกียงลานนะครับ ตะเกียงลานนะครับ ตะเกียงลานคือมันมีตัว พัดลมที่ ไขลานนะมันมีอยู่ตัวไขลานนะหลักการมันก็คือ เขาพัฒนามาจากตะเกียงที่ใช้น้ำมันก๊าซไส้ผ้านะครับ แบบยุคเก่านะ ซึ่งถ้าใครเคยจุดตะเกียงไส้ผ้า แบบที่เป็นใช้น้ำมันก๊าซอ่ะยุคเก่าอ่ะจะสังเกตได้เลยว่ามันจะมีควันค่อนข้างเยอะนะครับ ทาง บริษัทเนี่ย Hitchcock เนี่ยของ USA เนี่ยเขาก็เลยผลิต ตะเกียงลานออกมานะครับ คือตัวลานเนี่ยคือจะเป็นตัวไปหมุนพัดลมนะครับ ให้พัดลมมันให้ลมมันไป เป่า ควันมันนะครับทำให้ตะเกียงไส้ผ้าน้ำมันก๊าซเนี่ยมันไม่มีควันนะ หลักการก็คือประมาณนั้นนะครับ ก็คือเพิ่มอากาศเข้าไปนะครับทำให้มันไม่มีควันมากขึ้นนะ อันนี้คือผมอ่านจากเว็บต่างประเทศมานะครับ ซึ่งตะเกียงลานเนี่ย ผลิตอยู่ในช่วง ปลายปีคศนะครับ ประมาณ 1880 หรือ 1890 ประมาณนั้นนะครับ คือผลิตช่วงยุคปลาย 1800 นะครับ ยุคปลายของคริสตศักราช 1800 นะ คศ 1800 นะครับ จากข้อมูลที่ผมเจอเนี่ย คือผมจะไปเจอที่ข้อมูลที่มีก็คือเจอ ที่เป็น แผ่น โบชัวนะครับ แผ่นโฆษณา แผ่นแคตตาล็อกของ ปี 1888 1892 1880 ประมาณนั้นนะครับ ที่เป็นของบริษัท Hitchcock นะ ซึ่งที่ผมเจอจะมีด้วยกันหลายประเทศนะครับ ที่ผลิต ตะเกียงลานออกมานะ ที่หลักๆเลยก็น่าจะมีเยอรมันนะครับ US นะครับ ที่ผมเจอนะ เยอรมัน US พวกนี้นะครับ ก็จะมีหลายยี่ห้อนะครับ จะมี Hitchcock นะครับ ที่ผมมี 2 ตัวนี้คือ Hitchcock ทั้งคู่นะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกว่าคอสั้นนะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าคอยาวเห็นไหมตะเกียงลานคอสั้น ตะเกียงลานคอยาวนะครับประมาณนี้นะครับ ซึ่ง ตัวนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะมาให้ชม การทำงานของตะเกียงลาน แล้วก็อุปกรณ์ของตะเกียงลานนะครับ ที่เขาเรียกกันว่าปากนกแก้วตะเกียงลานคือตัวนี้นะครับ นี่เขาเรียกว่าปากนกแก้วตะเกียงลานนะครับ เห็นไหมเขาจะเขียนอยู่นะครับ นี่ ตีตายนะครับ Hitchcock Lamp นะครับ Made in USA นะครับนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าปากนกแก้วนะครับ ตัวนี้เขาเรียกว่าปากนกแก้ว ชุดนี้เขาจะเรียกว่าชุดไขไส้นะครับ เดี๋ยวผมจะถอดชิ้นส่วนออกมาก่อนนะครับ นี่ตัวนี้เป็นหม้อน้ำมันนะครับ ตัวนี้เขาจะเรียกหม้อน้ำมันเนี่ยนี่มันจะมีตาอยู่ด้วยนะครับเห็นไหม นะครับ เป็น อะไรเนี่ย เต็กเฮงอะ เต็กเฮงล่องมั้ง กรุงเทพนะครับ ก็คือเป็นตัวเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น dealer ที่นำเข้ามาขายในประเทศไทยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับส่วนการเติมวิธีการเติมน้ำมันก็คือให้หมุนเกลียวตัวนี้ออกมานะครับ ตัวนี้เป็นไส้ผ้านะครับ เป็นไส้นะ แล้วก็เติมน้ำมันในช่องนี้นะ ในช่องที่เรา หมุนตัวไขตัวนี้เขาเรียกไขไส้นะครับ มันจะไขไส้ขึ้นลงนะครับ นี่นะครับ ขึ้นลงเห็นไหม ไขไส้ขึ้นลงได้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เขาคือเรียกหม้อน้ำมันนะ นี่นะครับหม้อน้ำมันนี่ปากนกแก้วนะครับ นี่หม้อน้ำมันตัวนี้ตัวไขไส้นะ ซึ่งเราจะเติมน้ำมันก็คือหมุนตัวไขไส้นี้ออกมาแล้วก็เทน้ำมันเข้าไปนะครับ ส่วนตัว body ตะเกียงลานนะครับ เห็นไหมครับ ด้านในมันจะมีใบพัดอยู่ โอ้มันหมุนแล้วมันโดนลม สงสัยไป ด้านในนะครับ ด้านในมันจะมีใบพัดอยู่นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยตัวนี้เห็นไหมตัวนี้เป็นหางปลาเพื่อที่ใช้ขึ้นลานนะครับ เราใช้ตัวนี้ขึ้นลานนะครับ ชุดลานชุดนี้ถอดออกมาได้นะ โดยใช้มีน็อต จับอยู่2ตัวนะครับน็อตจับอยู่2ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใบพัดนะครับ เดี๋ยวผมจะหยุดก่อน นี่เห็นไหม มันจะเป็นใบพัดอยู่ด้านในนะครับ เป็นใบพัดทองเหลืองนะ เป็นชุดลานนะครับ ส่วนผมไม่ได้ถอดชุดลานออกมาให้ดูแล้วกันนะ คืออธิบายวันนี้ก็จะมาจุดให้ชมนะครับ ส่วนชุดนี้นะครับ มันก็จะเป็นชุดแยกนะ ก็คือเป็นโป๊ะแก้วของเขานะครับ ถ้าทรงนี้เขาเรียกว่าเป็นโป๊ะลูกจันนะครับ โป๊ะลูกจันนะ แล้วก็จะมีตัวนี่ ขาวางกานะครับ คือสามารถใช้แบบ อุ่นน้ำชาได้ด้วยนะครับสำหรับคนโบราณนะ ก็คือจุดตะเกียงลานไปด้วยนะครับ แล้วก็ เอาถ้วยน้ำชาวางข้างบนนี้ได้นะครับ ส่วนนี้ก็เป็นโป๊ะให้แสงสว่างนะครับ มาเดี๋ยวผม จะ จุดตะเกียงลานให้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะจุดตะเกียงลานให้ชม คือถ้า เราจุดแบบที่ไม่ไขลานได้ไหมได้ครับ เดี๋ยวผมจะจุดให้ชมเลยนะครับ อันนี้คือจุดแบบ ยังไม่ได้ไขลานนะ โอ้มันมีลมด้วยเลย โอ้ยน่าจะไม่ได้อะลมค่อนข้างเยอะ น่า <laughs> จะจุดไม่ได้แน่เลย เดี๋ยวก่อนนะครับ จุดก่อน นี่นะครับ นี่คือลานยังไม่หมุนนะ ลานยังไม่หมุนนะครับโอ้ยมันมีลมเยอะอะ มันมีลมมาครับมันมีลมมา นี่คือลานยังไม่ทำงานนะครับคือผมยังไม่ได้ไขลานนะ นี่นะครับมันก็จุดได้เหมือนกันนะ แต่ว่าสังเกตดูว่าปลายด้านบนเนี่ยมันจะมีควันสีดำๆออกมานะครับ มันจะมีควันออกมานะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะมองเห็นหรือเปล่านะครับทีนี้ เดี๋ยวผมจะทำการ ไขลานไปก่อนนะครับ ขอเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวผมขอเห็นไหมเห็นไหมมันจะมีควันอยู่ ไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า เห็นไหมเห็นไหม มันจะมีควันนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ไขลานเนี่ยมันจะมีควันนะอ่ะเดี๋ยวผมจะทำการไขลานนะครับโดยการหมุนด้านล่างนี้นะหมุนด้านล่างนี้นะครับเนี่ย เสียงมันจะดังแก๊ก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 นี่ครับ คือเราทำการไขลานแล้ว เมื่อไขลานนะครับไอตัวด้านล่างตัวพัดลมด้านในอ่ะมันก็จะทำงานนะอันนี้เราจะถอดออกมาก่อนนะครับ อันนี้คือไม่มีลานเห็นไหม พัดลมด้านในมันจะทำงานนะครับมันจะหมุน อาจจะได้ยินเสียงนะครับอาจจะมองไม่เห็นนะครับอาจจะได้ยินเสียงนะพัดลมมันจะหมุนนะครับมันหมุนด้วยลานตัวที่เราไขนี่นะเราขันเราหมุนเข้าไปนะครับนี่นะครับ หมุนนะคือไขลานนะครับแล้วก็พัดลมตัวนี้มันจะหมุนแล้วก็จะเป่าลม เบาๆขึ้นมา โดนกับตัวนี้นะครับเห็นไหมครับ ถ้าไม่มีลมเนี่ยมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้า มีลมพัดมามันก็เนี่ยนะประมาณนั้นนะครับเปลวมันจะ ลุกนะครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ ครอบลงไปนะครับอันนี้คือเห็นไหม นี่ขนาดมันมีลมพัดนะครับนี่คือ มีลานแล้วนะครับเราไขลานลานมันเดินแล้วนะครับ ลานมันทำงานแล้วนะ โอ้ถ้าไม่มีลมมันจะสวยกว่านี้มากครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ เห็นไหม นี่ผมบังลมไว้หน่อยหนึ่งนะ นี่คือลักษณะที่เรา ที่เมื่อเราไขลานแล้วนะครับไฟเขาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มันมีลมครับ มันมีลม มันมีลมครับ มันมีลมคือแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอาตัวปากนกแก้วออกนะครับ เพื่อที่จะเอาชุดนี้นะครับออกมาใส่ให้ดูนะครับมันจะติดไอตัวโป๊ะเนี่ยมันจะติดกับชุดปากนกแก้วเลยนะมันจะเป็นมีตัวล็อกนะครับตัวน็อตล็อกนะครับให้โป๊ะแก้วเนี่ยมันจะติดกับปากนกแก้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ เปลี่ยนกันได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาชมด้านบนครับ นี่เห็นไหมถ้ามีโป๊ะอยู่ด้วยนะครับ มันก็จะช่วย กันลมให้เราด้วยนะครับ กันลมให้ด้วยนะครับ แล้วก็สังเกตได้นะครับว่าตะเกียงมันจะไม่มีควันนะ ควันที่มาจากตัวไส้ผ้ากับน้ำมันก๊าซมันจะน้อยมากครับ และแต่ว่ามันก็จะได้ยินเสียง ของลานทำงานนะครับเล็กน้อยนะเสียงของการหมุนของตัว ใบพัดลมนะครับมันจะได้ยินนะ ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยมันจะมองเห็นนะครับแสงสว่างมันจะไม่ได้ขาวสว่างมากนะครับแต่ว่า แสงสว่างก็จะมากกว่าพวกตะเกียง ไส้ผ้าธรรมดานะครับไส้ผ้าธรรมดาคือเป็นถ้าเทียบกับ อย่างพวก ตะเกียง รั้วนะครับถ้าเทียบกับตะเกียงรั้วตะเกียงลานจะสว่างกว่าตะเกียงรั้วอยู่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันครับเพราะว่า ตะเกียงลานเนี่ยก็คือใช้ลมนะครับคือใช้ลมเป่าขึ้นมาด้วยนะครับทำให้เปลวของไฟมันกว้างมากนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับฝากเพจโชติวินเทจ Facebook และคนจุดตะเกียงทางช่องทาง YouTube ด้วยครับ